เด็กไม่รู้เวลา
สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับ วัน จันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสอง นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราก็เตรียมจัดสมุนไพรนะครับ จัดสมุนไพรนะครับให้กับผู้ป่วยนะครับ เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ ท่านใดสนใจมีอาการยังไงก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือสั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลภาคใต้นะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็รอรับได้เลยนะครับ ส่วนภาคอีสานภาคเหนือนะครับไม่เกินสามวันก็ได้รับเลยนะครับ อย่างช้านะครับ แล้วก็นะครับช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับ ใครที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็อย่าออกจากบ้านนะครับ ไปไหนมาไหนไม่จำเป็นก็ให้เก็บตัวกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าจำเป็นเหมือนกับผมนะครับ ที่จะต้องออกไปส่งสมุนไพรให้กับผู้ป่วยนะครับ ถ้าเราไม่ไปส่งสมุนไพรผู้ป่วยก็ นอนรอสมุนไพรอยู่นะครับ อาการก็จะลุกลามบานปลายนะครับ ถ้าไม่รีบส่งให้นะครับ
อย่าทำลายข้าวของ
แล้วก็ท่านใดที่ไม่รีบรักษาก็เหมือนกันช่วงนี้โควิดนะครับ
อย่าทำลายข้าวของ
นั่งนอนไตร่ตรองให้ดีนะครับ ว่าเราเป็นโรคอะไรอาการเป็นยังไง เราก็รีบนะครับ รีบ รักษานะครับ เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้นะครับ แต่สุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
อย่าทำลายข้าวของนะ
ไม่สามารถซื้อได้นะครับถ้าเราไม่รักษานะครับ
อย่าทำลายข้าวของ
มันก็จะไม่หายนะครับ
อย่าทำลายข้าวของ
แล้วก็การหายของนะครับ การรักษาด้วยสมุนไพรมันช้าแต่ว่ามันหายนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เราก็ต้องรอได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง คนที่หายแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่บอกต่อๆกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี